ตอนนี้นะคะ กำลังจะไปที่ภูทับเบิก
อากาศ
โดยที่น้ำมันก็
ขีดสุดท้าย
ขีดสุดท้ายแล้วนะคะแล้วก็ติดนานแล้วด้วย
ติดมาประมาณ <laughs> ขีดสุดท้ายมาประมาณ20โล ระยะทางเราเหลืออีกเกือบ10โลกว่าจะถึงภูทับเบิก
แล้วทางก็มีแต่เขาด้วยนะคะแล้วก็เริ่มจะมืดแล้วพระอาทิตย์ตกแล้ว
ขี่ขึ้นเขา ตอนนี้ 6:40 แล้วครับ
ไม่รู้ว่าเราจะได้ขอความช่วยเหลือจากคนอื่นหรือเปล่านะคะ
หมอก
มีหมอกข้างทางด้วยโอ้เดี๋ยวนะไม่มีมุม
ไม่เจอรถสวนมา เกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว
หมอกอ่ะ
ข้างทางมีหมอกด้วยนะคะแต่ว่าอาจจะจับภาพไม่ค่อยทัน
นี่ไง
มีรถสวนแล้วค่ะ เขาก็คงงงว่ามีคนมาทางนี้ด้วยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เวลา 6:46 นะคะ ทางเดินเราทางรถเราเริ่มเต็มไปด้วยหมอกแล้วค่ะ
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมภูเขา ปลาไม่กินเหยื่อ ไม่มีปลา
ลุ้นกันไป เราจะไปถึงหรือไม่
จะรอด
ทางคดเคี้ยวคดเคี้ยว
วันนี้ ฉันได้แต่ทิ้งไว้
จะเจอเจ้าหน้าที่อุทยานไหม ถึงแล้วนะคะ ปั๊มหลอดในหมู่บ้านของเรา เกือบไม่รอดค่ะ <laughs> ว้าวนี่ เห็นไหมเห็นไหม หลอดละ5 ลิตรเราก็เลยเติม2 ครั้ง10 ลิตรครับ
นี่ก็คือปกติลิตรละ50นี่ก็คือราคาเดียวตลอดอยู่แล้วเหรอพี่
แล้วแต่ครับขึ้นขึ้นลงลงครับ
อ๋อเขามีลงลงด้วย
เราจะได้เตรียม ไปหาที่พักกัน และแล้วหลังจากเราได้น้ำมันเราก็ตะเวนหาที่พักสุดท้ายก็กลับมาที่แรกเลยนะคะที่เราจอด <laughs> อยู่ได้ข้างบนวิวสวย360องศาค่ะหน้าบ้านพัก มีขึ้นไปทางข้างบนดาดฟ้าด้วยวันนี้อาจจะได้ขึ้นไปดูพระจันทร์กัน
แต่เราไปดูห้องพักกันก่อน
มาค่ะ
ชื่อที่พักว่า บ้านเคียงดอย
นี่เป็นกระจกผนังเป็นกระจกนะคะ
ครับ เดี๋ยวให้ดูวิวซะก่อน นี่โอ้โห
ออกมาได้แล้วจ้ะ
ไฟยามค่ำคืน
เข้าไปนานเกินไปแล้ว
ห้องพักของเราก็ มองเห็นวิวเลยนะครับ เป็นห้องกระจก ล้อมรอบหลายด้านมาก ทิ้ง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 คนนี้หนาวไว้รอแล้วครับ คนนี้ถือขนมไว้รอแล้วเหมือนกันครับ ส่วนคนนี้ ถือโทรศัพท์ไม่ปล่อยเลยครับ
อันนี้มันดันเป็นที่นอนได้นี่ใช่ไหม
ใช่
อ๋
หมูกระทะเรามาแล้วนะครับ
เอารวดเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
อ๋อไม่ใช่ <laughs> เราสั่งหมูกระทะไว้
ไม่ใช่
เดี๋ยวเราไปกินหมูกระทะกัน
เย้ เรากำลังจะขึ้นมาตากหมอกที่ชั้น2
ดาดฟ้าครับ ดาดฟ้าของห้องพัก
เฮ้ยนี่ไงเขามี โต๊ะให้นั่ง
แต่ไม่มีไฟ หรือว่าต้องเปิดไฟ
มีเก้าอี้
นี่ไง
อ๋อ
ด้วยมีเก้าอี้
นี่ไง จริงๆเราก็ควรจะมาหมูกระทะกันข้างบนนะ
อ๋อ ได้ได้ได้
ตรงนี้เปิด
นี
ว้า
่
ว เราก็ได้บรรยากาศขึ้นมาทันทีเลย
นี่ มันเป็นอันนี้
หินสำหรับหมูกระทะ
หินแต่ว่ามันเปียก
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวปัดๆหน่อยก็ได้
นี่ครับวิวของเรา 180 องศา
ติดลบหรือว่า
องศาคือหมุนหมุน
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่อุณหภูมิ
<laughs> โอ้น่าจะเกิน 180 ครับ เพราะว่าไปทางนี้ละ 270 แล้วครับ
ติดต้นไม้นิดเดียว
ครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันตอนเช้านะครับ ว่าเราจะเห็นหมอกตามที่เราคาดการไว้หรือเปล่า แต่ตอนนี้เราเตรียมตัวพื้นที่สำหรับกินหมูกระทะกันก่อนแล้วกัน เรามาภูทับเบิกทั้งทีนะครับ เราก็ซื้อทุเรียนมาแค่2ลูกครับ
กินไปแค่ 3-4 ภูเองทำไมยังเหมือนยังไม่ลดเลย
ทุเรียนน่ากินมากเลย
<laughs> กินรอ
เดี๋ยว กินทุเรียนรอหมูกระทะนะครับ
<laughs> อ้วนกับอ้วน ส่วนเมก้าล่ะครับ <laughs> กินขนมรอครับ
ได้ก้อย
เอาโอเค กินโชว์เลยอ้ำ <laughs> ตังหยิบมายัง
หมูกระทะของเราก็กำลังมาส่งแล้วนะครับ ครับ อ๋อ ครับวางบนโต๊ะได้เลย
แม่มัน
เต่า
แม่
โอเค
มันวางบนโต๊ะได้นะจ๊ะมัน
มันจะร้อนไหมครับ น้องเขาบริการก่อไฟหมูกระทะให้เราด้วย นีโอหิวยังครับ
ไม่ค่อย
ไม่ค่อยเหรอครับ แต่อยากกินไหมครับ
อยากกิน
<laughs>
นี่นะคะ หมูกระทะ ชุดละ 400 บาทที่เราสั่งไปได้อะไรบ้าง หมู หนักๆเลย1ถ้วยนะคะ แล้วก็มีลูกชิ้น มีไข่ มีเต้าหู้ให้ วุ้นเส้นด้วย แล้วก็ผักค่ะ น้ำซุป แล้วก็
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มมาเป็นขวดให้เราเลย
ครับ แล้วก็ชุดเตา
พร้อมอุปกรณ์แล้วก็ มี
ช้อนส้อมตะเกียบ
อุปกรณ์การกินมาให้พร้อมเลยค่ะ
โอเค แต่เราซื้อมาม่ามาเสริมนะครับ
อิ่ม
ตอนนี้เราจะพร้อมลงมือ ลุยกันแล้ว
<laughs> หลังจาก <laughs> จุดเตาอยู่ตั้งนาน <laughs> รอถ่าน
<laughs> รอถ่านร้อน
ใช่ค่ะ
ไปกินกันเลยนะครับ
อันนี้ มัน หมูได้ที่แล้วนะคะ
หมูชิ้นแรกของเรา
ขอประเดิมชิ้นแรกนะครับ
น่ากินมาก
หมูนุ่ม
อร่อยหรือเปล่าไม่รู้แต่หิว
หอม
<laughs> ส่วนเด็กๆตอนนี้ กินมาม่ารอไปก่อนแล้ว <laughs> เจนโอเคโอเค
เย็น
<laughs> ครับโยก็มีลูกชิ้นนะครับ โอ้โห ไม่ใช่กินทุเรียนกันอิ่มแล้วเหรอ ยังเหรอ
ทุเรียนเลยเหรอ
จิ้มน้ำจิ้มอันนี้ได้นะน้ำจิ้มนี้เผ็ดซูซ่านิดหน่อย
ทุกคนขอหนึ่งเพลง เอ้า
ดึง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 
ดึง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 
ดึงดึง อันเดียว
ขณะนี้เวลา 5:37 น.นี่เราอยู่ในห้องพักนะคะ นี่วิวรอบเลย แต่เราไม่ได้เปิดผ้าม่านทั้งหมด ยังไงครับพ่อลูก
ยังไม่ได้เวลาตื่น
โอ้โหทำไมมันดูสว่างขนาดนั้น ทางนี้ก็สบายมากเลยนะ หนาวขดกันใหญ่เลย นอนชมวิวกันไป เดี๋ยวเราขึ้นไปดูวิว ชั้นดาดฟ้าข้างบนกันค่ะ ไปค่ะ นี่คือวิวจากที่พักที่เราพักเมื่อคืนนะคะ มีระเบียงข้างบนนะคะ แล้วก็ตอนนี้พ่อลูก เขาขึ้นไปถ่ายข้างบนแล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นตามกันไป นี่บันไดขึ้นนะคะ
อรุณสวัสดิ์คุณแม่
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์เมกา
6 โมงแล้วค่ะ
ขณะนี้เวลา 6 นาฬิกาหมอกก็มาตามสั่งนะครับ
โอ้ เห็นพระอาทิตย์
พระอาทิตย์ขึ้นแล
ขึ้นก่อน้ใครเลย
ว
เห็นก่อนใครเลยนะเราเนอะ
หมอกอาจจะไม่หนาแน่นมาก เมื่อวานฝนตกเล็กน้อย หมอกนะครับไม่ใช่ฝุ่น
วิวจากที่พักของเราบนดาดฟ้าข้างบน ไม่ได้หนาวเท่าไหร่นะ แต่ทำไมในห้องเมื่อคืนรู้สึกเหมือนหนาวหนาว
ใกล้กระจกอะหนาว
เหมือนเปิดแอร์ มองไปยังไม่เห็นกระหล่ำปีเลยนะ
บรรยากาศความสวยงามเช้านี้ กับบรรยากาศความน่ารักเช้านี้ และแล้วเช้านี้อาหารเช้าเราก็มาแล้วนะครับ ข้าวต้มหมู อูดอูด แม่หมูจะกินข้าวต้มหมูเหรอคะ
กินทุเรียนไปแล้ว เริ่มจะไม่ไหวแล้ว
เริ่มอิ่มแล้ว หน้ามืดหน้ามืด เทสิ ร้อน
ถูกต้อง
<laughs> จะได้ไม่เสียคอนเซปต์
มุกเดิม ดูมีสีสันหน่อย ขอเยอะๆ
เขาบอกห่อไปกินบ้านเลยไหมคะ
เขาให้เอากลับบ้านหรือเปล่า
เขาให้เอาบ้านมาอยู่นี่ค่ะ ลองอีกครั้งนะคะ
เอาบอกว่าอิ่มอิ่มจะให้กินอยู่นั่นแหละ
ตอนนี้ข้าวต้มหรือแดดร้อนกว่ากันครับ
เราต้องนั่งเพื่อบรรยากาศ
อุณหภูมิจะขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ประมาณชั่วโมงละ3องศา จากอุณหภูมิ 20 ต้นๆ จะกลายเป็นอุณหภูมิ 35 องศา ประมาณเที่ยง
เหรอ โอ้
เพราะฉะนั้นเราต้องรีบทำอะไรอย่างรวดเร็ว แล้วหนีความร้อนไปที่ร้อนกว่า <laughs> ไปกินข้าวกันก่อนนะครับ
ถึงแล้วนะคะ จุดชมวิวของภูทับเบิกค่ะ
แล้วก็หอดูดาว เรากำลังจะขึ้นไปแล้ว ไปกันเลย Let's go
ไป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 ใกล้ๆเอง อันนี้น่าจะเป็นตรงจุดสมัยก่อนที่เรามาถ่ายป้ายภูทับเบิก
เดี๋ยวขึ้นไปดูกันว่าใช่หรือเปล่า
ที่เขาทำ มันมีที่วัดอุณหภูมิด้วย คนละเรื่องกับที่เราเคยมาเมื่อประมาณ
10 กว่าปี
15 ปีที่แล้ว หารูปไม่เจอแล้ว
<laughs>
ถึงแล้วนะครับ อาคารหอดูดาว และที่วัดอุณหภูมิ จุดชมวิวภูทับเบิกครับ
ไปดูวิวกันเลยนะครับ
ที่นี่วิวสวยมากเลยครับ มีวัดด้วยนะครับ
แต่สะพานแล้ว สองพี่น้องกำลังช่วยกัน ไม่รู้ใครช่วยใครนะคะ พากันมาจากเนิน เดี๋ยวถ้ากลิ้งลงมาแม่จะรอรับอยู่ข้างล่างนะคะ
ตอนนี้เราก็มาที่ตลาดม้งกันนะครับ มาดู ผลิตผลของ
ผลิตภัณฑ์
<laughs> ผลิตผลอะถูกแล้วครับ เพราะว่ามันเป็นพืชซะส่วนใหญ่
โอเค
ถึงแล้วตลาดม้ง ไปหาของฝากกันดีกว่า ถึงไหนแล้วครับนีโอ
ถึงตลาดอะไรสักอย่าง
ตลาดอะไรครับพี่อัลฟา ตลาดม้งค่ะ ไปชิมดูซิว่ามีอะไรน่าซื้อไหม
แล้วก็จะมีเป็นโดโซะให้ชิมด้วยนะ
อ๋อ มีของให้ชิมด้วย อ่ะ ลองชิมดูซิว่ามีอะไรถูกใจไหม มีอะไรน่าซื้อไหม
ไม่อะไรเผ็ดแล้วน่ากิน
ตอนนี้ของชิม
อร่อย
ดูไวไหมคะคุณพี่
โอเค
ไวผลไม้ไหม ใช่ไหมคะ
โอเค หลังจากชิมเสร็จแล้ว ตอนนี้เราจะถึงเวลาช็อปแล้ว <laughs> คุณแม่เอาอะไรบ้างคะ
จะเอาน้ำ
เอาน้ำ
สามสี
โอเค งั้นเอาแพ็คหนึ่งก็ได้ อย่างละ
อย่างละสองเนาะ
สองได้ครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอามันหนึบนะครับ มีสองรสชาติ
ไม่มันคือพุทราเหมือนกันหมดเลย
อันนี้ นี่เราเอาสีเหลืองแล้วกัน มันเหลือง
กินง่ายหน่อย
เนี่ยก็เอาไปอบ
อันนี้รู้สึกเหมือนกินแล้วมันจะอิ่ม
เอาไปอบเอแห้ง เขาจะมีเตาอบแห้งให้อยู่
อ่า ช็อกบอลเราเอามีสามรสนะครับ
อบประมาณกี่ชั่วโมงไม่รู้
นี่ มีนม มีชีสแล้วก็มีสตรอเบอรี่
อันนี้เคยกินแล้วยังไม่ชอบ
ใช่ สี
หนูว่าน้ำเงินอร่อยกว่า
ชมรส เราก็เลยจะเอาสองรสนี้นะครับนี่โอ เดี๋ยวดูว่าจะเอาอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับ อันนี้ก็เป็น อ๋อ มีพวกผลไม้ ท้อ อะโวคาโด
กินให้อิ่มแล้วค่อยกลับ
เมลอน
เหมือนจะมีที่แบบที่เราเคยกิน
พืชผักก็มีนะครับ
ต้องซื้อกะหล่ำปีไปฝากไหม
เมลอนอะโวคาโด
<laughs>
แล้วเรายังไม่ได้กินอะไรนะ
อืม
กะหล่ำปีอะไรผัดน้ำปลาเลยนะ
ใช่
เมลอนจ้า
ชิมไหม
หมดแล้วเหรอ
อันนี้ออนหยิบเมลอนชิมหน่อยนะครับ
กินได้ค่ะ
ครับ เอาชิมเมลอนกัน
บอรี่
เป็นไงบ้างครับ
กินไหม
อร่อย
อร่อยใช่ไหมครับ
อิ่ม
โอเค ซื้อเสร็จแล้วสองร้าน <laughs> ดูซิว่าคุณแม่เขาจะได้อะไรเพิ่มเติมไหม
อิ่มแล้ว
<laughs> แค่อิ่มก็เหนื่อยแล้วใช่ไหมคะ
เขาบอกว่า อะไร
มัน
มันหอมไหมคะ ไม่ทำไหมคะ
น่ารักจังเลย ครับร้านนี้เราก็ได้ท้อไป1 โลครับเขาเรียกว่าท้อเซียนใช่ไหมฮะ
เซียนท้อ
เรียนหอ
เซียนท้อครับ
เซียนท้อที่สร้างไข่มันขายเป็นตัวเดียวกัน
เออ อ๋อโอเค อ่าแล้วเราก็จะได้ไปจ่ายตังค์กันนะครับคุณแม่ ครับร้านนี้เราก็ได้ของฝากเป็นมันเกาหลีสีม่วงนะครับกับมันญี่ปุ่น
กับมันญี่ปุ่นสีส้มค่ะ
สีส้มนะครับ ได้ไปละ เดี๋ยวไปอบกินกัน
ไป
<laughs> วันนี้เราก็ได้ของฝากกันแล้วนะครับมีอะไรกันบ้างเนี่ยพลุงพลังเทียว <laughs> โอเค
มีไม่เยอะแต่ไม่มีที่นั่งแล้ว ไป
<laughs> ไปขนของขึ้นรถกัน เรากำลังจะไปผาหัวสิงกันนะครับ
สี่นิ้ว
ดูทางเสียก่อนจะลงเขาแล้ว โอ้โห ลงได้ตอนขึ้นจะขึ้นได้ไหมนะ
คือถ้าสมัยก่อนมาแถวนี้น่าจะเหมือนมีแต่ป่าเนาะแต่ตอนนี้ รอบๆผาก็คือ
รีสอร์ท
รีสอร์ทเยอะมาก
เต็มจ้า
เออเจ้า อ่ะรถจอดได้ถึงแค่นี้นะคะ
ผาหัวสิงนะครับมาดูกัน นั่นไง เราก็มาถึงผาหัวสิงกันแล้วนะครับ
ขาหัวสิงด้วยสู้ แม่หัวหมู
ชมวิวดื่มด่ำบรรยากาศกันนะครับ
รับแดด เข้ากล้องเราต้องเข้ากล้อง
เขาขึ้น อีบัง
เดี๋ยวนะเราแค่กิ้งตกข้างหลังกันนะ
ภูทับเบิกร้านกาแฟก็อยู่ด้านบนนะคะ โซน
ทางลงของเราก็ใช่ย่อย โอ้โห ดูจากในแผนที่แล้ว ใครไม่ไหวก็หลับไปนะคะ
มันไม่จริง
ร้อยโค้งมีจริงครับ อันนี้เราแค่เริ่มต้นโค้งนะคะ ยังอีกหลายโค้ง
ว่าอย่างนั้นเขียนหัว
<laughs> เอ็นหลังเอ็นหลังแล้วตอนนี้
เอ็นไม่ได้มันติดอะไรสักอย่าง ติดอะไรกัน
มอไซค์จอด จอดอย่างนี้ก็อันตรายอยู่นะจ๊ะ อันนี้โค้งด้วยแล้วก็ลาดลงด้วย เจอกันใหม่ ไปสูดโอโซนก่อนนะ
ไม่ชอบคลิปนี้
และแล้วเราก็จะกลับจากภูทับเบิกแล้วนะคะ ครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนอีก อย่าลืมติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย
แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย หลังจากที่ไม่ได้มาภูทับเบิกหลายปี ครั้งนี้ไม่ได้วางแผนอะไรเลย ผ่านมาพักหนึ่งวัน ได้ชาร์จแบตเอาพลังงานดีๆ กลับไปใช้ชีวิตกันต่อนะครับ